สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเมย์จะมารีวิวบ้านสวยๆของช่างอาพาลุย มาดูมาดู อันนี้ประตูใหญ่มากเกินใครไม่เห็นตาบอด อันนี้หมองนั่งตอนเช้านอนได้ อันนี้อะไรไม่รู้ เธอ อันนี้คือจะเป็น เดี๋ยวสิห้องนอนใครก็ไม่รู้นะ มีห้องใหญ่มาก
มีไฟไหม
มี ส่วนอันนี้ห้องน้ำ ขี้ได้อีกหน่อยไอ้น้ำก็ได้ ไปดูชั้นสองกัน ไปดู อันนี้ห้องน้ำ ปิดไว้ บ้านงามๆก็ต้องมีหมา อันนี้ที่ ส่วนอันนี้ที่อาบน้ำ เป็นฝักบัว อันเด็ก อันนี้หมอนขี้ อันนี้ห้องน้ำชั้นสอง อันนี้ระเบียง บ้านเห็นปักงูกับคุณแม่ด้วย กับน้องหน้าล้างจาน มาดูมาดู เออ มาตรงนี้ ระเบียงบ้านอีก เห็นปักงูกับคุณแม่กับน้องเน่าด้วย แล้วก็มีไฟด้วย มามามา เดี๋ยวเราจะลงไปดูห้องครัวกัน แต่ว่า จะปิดประตูนะ อันนี้ห้องครัว ที่เป็นห้องนอน แล้วก็ เป็นที่จอดรถหน้าบ้านด้วย อันนี้ ข้างบนเป็นหมอนนอนพญายกด อันนี้เป็นที่กินข้าวของน้องเมย์เอง เป็นอะไร ก็ใต้ไข่ยังแม่ก็ขึ้นไปวันนี้ เราขึ้นค่ะ